ในขณะที่เราเวียนเทียน เวียนเทียนรอบที่หนึ่ง เราก็จะสวดบทอิติปิโสภควา ให้จิตเราตั้งระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า เวียนเทียนรอบที่สอง เราจะสวดบทธรรมคุณ หรือบทที่ขึ้นต้นว่าสวากขาโต เป็นการระลึกถึงพระธรรม เวียนรอบที่สาม เราจะระลึกถึงพระสงฆ์ คือบทสังฆคุณ ก็จะขึ้นต้นด้วยบทสุปฏิปันโน เวียนทั้งสามรอบก็จะได้ครบพระรัตนตรัย การที่เราระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็จะทำให้เราเกิดสมาธิ ถือว่าเป็นกุศลอย่างหนึ่ง เรียกว่าพุทธานุสติ ธรรมานุสติ แล้วก็สังฆานุสติ ก็หลังจากนี้ก็ผมขอกราบพระเถระในการเป็นผู้นำกล่าวคำบูชาดอกไม้ธูปเทียนเนื่องในวันวิสาขะนะครับ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วก็ทุกท่านอยู่ในอาการสงบนะครับ ขอทุกท่านสวดตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะครับ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ต่อไปก็กล่าวตามข้าพเจ้า เราทั้งหลายถึงซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ใดว่าเป็นที่พึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด เป็นศาสดาของเราทั้งหลาย และเราทั้งหลายชอบซึ่งธรรม ของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นแล ได้อุบัติแล้วในหมู่มนุษย์ ชาวอริยกัป ในมัชฌิมชนบท พระองค์เป็นกษัตริย์โดยพระชาติ เป็นโคดมโดยพระโคตร เป็นศากยบุตร เสด็จออกบรรพชาแล้วแต่ศากยสกุล เป็นผู้ตรัสรู้พร้อมเฉพาะแล้ว ซึ่งพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ในโลก ทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก ในหมู่สัตว์โลก ทั้งสมณพราหมณ์ เทวดาและมนุษย์ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น เป็นพระอรหันต์ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบเอง เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะ เป็นผู้เสด็จไปดีแล้ว เป็นผู้รู้แจ้งโลก เป็นสารถีแห่งบุรุษควรฝึกได้ ไม่มีผู้อื่นยิ่งไปกว่า เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้ตื่นแล้ว เป็นผู้เบิกบานแล้ว เป็นผู้มีโชค โดยไม่ต้องสงสัยแล อันหนึ่งพระธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ตรัสไว้ดีแล้ว อันผู้บรรลุจะพึงเห็นเอง ไม่ประกอบด้วยการ ควรเรียกให้มาดู ควรน้อมเข้ามา อันวิญญูชนพึงรู้เฉพาะตน และพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น เป็นผู้ปฏิบัติดีแล้ว เป็นผู้ปฏิบัติตรงแล้ว เป็นผู้ปฏิบัติธรรม เป็นผู้ปฏิบัติสมควร นี่คือคู่แห่งบุรุษสี่บุรุษ บุคคลแปด นี่พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นผู้ควรของคำนับ เป็นผู้ควรของต้อนรับ เป็นผู้ควรของทำบุญ เป็นผู้ควรทำอัญชลี เป็นนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า สถานแห่งพระปฏิมานี้แล นักปราชญ์ได้อุทิศเฉพาะ ต่อพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น สร้างไว้แล้ว เพียงเพื่อระลึกถึงพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ด้วยทัศนะแล้ว ได้ความเลื่อมใสและสังเวช บัดนี้เราทั้งหลายมาถึงการวิสาขปุรณมี